อีอะไรอะพลโท ดอกไม้มาลีมาเลยอะไรพลโทไอ้ผู้หญิงโอ้ยออกมาแถลงเราไม่ได้ขยับเลยโฆษกก็ออกมาแถลงอย่างมันยาเดี๋ยวเราทีเดียวเรารวมไว้โอ้ยมึงเห็นคนไทยเป็นควายเหรอ โอ้ยไอ้บ้า แหมนางมาลีนี่มันก็พูดจังนางมาลีนี่ภาษาไทยก็แปลว่าดอกไม้เนี่ยภาษาไทยเขาเรียกบรรณวิทย์ก็ไอ้บันนะครับแอนก็อีแอนได้โฆษกผมเนี่ยแหละแต่นางมาลีเนี่ยเขาก็เรียก E_ดอกเออเพราะมาลีแปลว่าดอกไม้ดอกเออเพราะฉะนั้นพลโท E_ดอกเออแพรรี่แพรรี่ไพวันถล่มแม่งเลยหน้าแม่งกระบาลอย่างกับซาลาเปาที่กูไม่กินบานกระด้งเลยสู้แพรรี่ไม่ได้สวยกว่าดีกว่าอะไรกว่าแถมปรริญญาไม่รู้กี่ประโยคว่าแพรรี่แปดหรือเก้าประโยคอ่ะเออถ้าไม่ไม่ไหวจริงๆก็นี่เลยสี่องค์เลยสี่องค์เอามาเลยบังสกุลอานิจา ดังกาลา โอ้โหดูมันจอมปิ้นปล้อนจอมโกหกเลยนะครับ วันนี้เนี่ย ทั้งประชาชนทั้งคนเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็บอกทำไมรัฐบาลไม่โต้ตอบผมก็ไม่รู้ไปถ่ายผมทำแม่งดิเดี๋ยวนี้แม่งอารมณ์เสียนั้นใหญ่มากตาขวาง แล้วมาแถลงก็หน้ามุ้ยมาเลยแถลงว่าบอกเก่งเรื่องเดียวแถลงสี่คนใส่เสื้อแบบเดียวกันสีเดียวกันเลยมึงจะใส่เหมือนไปหาพ่อหาแม่มึงเหรอเอาความสามารถที่มึงใส่เสื้อกล้ามนุ่งสโลงแบบไอ้ฮุนเซนนะแต่แม่งแถลงเราเละหมดอย่างนั้นได้ไหม เอาป่ะภูมิธรรมใส่เสื้อกล้ามใส่สโลงแบบฮุนเซนแล้วแถลงให้ได้แบบมันนะไม่ต้องใส่ซะสวยเลยโอ้โหเสื้อสีเดียวกันหมดเลยเฮ้ยมันจะบ้าเหรอวะแล้วตรงนี้ก็เป็นอย่างนั้นตลอดเอาแต่แต่งตัวเอาแต่ทำอะไรแต่ประเทศมันไม่ไปนะเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าเนี่ยมันทำไมยังไม่เลิกโจมตี นายภูมิธรรมก็บอกเออมันต้องใช้เวลาพรมแดนตั้งแปดร้อยกิโลเมตรติดกันก็ไปแก้ตัวให้เขาอีกโอ้ ที่นักข่าวก็ถามว่า รัฐบาลไทยเอาภาษีทำไปนั่นหรือเปล่าเห็นไหมภาษีทำมาหรือเปล่าผมเชื่อโดยสุจริตใจว่าคุณใช้ตัวนี้เพราะถ้าไม่ใช่ตัวนี้อีตาพิชัยแกไม่มาเสือกหรอก นี่แกมาเสือกเพราะว่ามีตัวนี้เข้ามาแกยังออกมาบอกเลยโอ้มีโพสต์ลงให้ยุติอะไรโดยเร็วถามหน่อยนักวิชาการหลายท่านแม้กระทั่งคนดังเนี่ยคุณอาจารย์สุรชาติเนี่ย แกก็บอกว่า เอาเรื่องภาษี มารวมกับความมั่นคงไม่ได้ยกตัวอย่างวันนี้ทำบอกว่าหยุดเจรจาเลยมึงไม่ต้องรบเขมรเลยยอมแม่งไปเลยกูให้ภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเคแล้วก็หยุดหมดเอายอมเสียเลยได้ภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์จะได้สบายใจพอเดือนหน้าบอกอ้าวมึงส่งอุยกูไปจีนนี่กูลืมเฮ้ยหกสิบ เราบอกเออกันเลิกกูขอที่คืนเขมรแม่งยิงไส้แตกให้ภูมิธรรมไปไหมล่ะเดินไปถึงก็ตายหาพอดีเลยพุงโตขนาดนั้นอ่ะลองเดินไปดิเนี่ยแล้วเขาก็มีการประท้วงคนที่อะไรต่ออะไรเขาก็ประท้วงกันก็ไม่ให้เข้าไปเยี่ยมอย่างเดียวนายกไป นายกเขายังเป็นนายกอยู่ไปเยี่ยมก็กันไม่ให้คนเข้าแล้วไปไปหาหาอะไรเออ